แต่เรื่องนี้ผมว่าไม่ถูกอะต้องคุณต้องลองเคลียร์ที่ว่ามันเพราะเราชาวพุทธอะ
ก็ จะมาเคลียร์ได้ยังไงหัวหน้ากรมวัฒนธรรมของเยอรมันเลยอ่ะ
เอา มันก็ต้องเคลียร์เดี๋ยวเพราะเราคาใจอ่ะคนชาวไทยเราก็คาใจอ่ะชาว
เออ
แกไปเคลียร์กับหัวหน้ากรมวัฒนธรรมของเยอรมันเลยพอเขาบอกเขาจะจัด
พุทธอ่ะ
เออ
งานแสดงเนี่ยยัน สิ้นเดือนกันยายน
เออ
เอาแล้วอย่างนี้
ว่านี่คือเป็นงานศิลปะ
เออ
รูปปั้นที่เรากราบเราไหว้นะคนไทยคนพุทธกราบไหว้
เออ
ใช่
ถ้าเป็นศิลปะจริงๆเนี่ยน่าจะมีอะไรรอง
อืม
ต้องมีอะไรรองแล้วก็กั้นบริเวณ
อืม
ไม่ใช่ให้คนไปนั่งอย่างนี้
ไม่ใช่ให้คนเข้าไปเดินนั่ง
อันนี้ฝรั่งไปนั่งเลยไปนั่งตรงแขนเลยนะ
ในองค์พระ ใช่ ภาพแรกเห็นป่ะ
อืมอืม
ครับ
เหมือน
นี่ภาพนี้เห็นไหมฝรั่งไปนั่งเลยอ่ะ
ครับอัน นี้มันไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
ฝรั่ง
ไม่ใช่แล้ว
ฝรั่งเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเลยนะ
ผมว่าฝรั่งคนเนี่ยเป็นสาวกของหลวงปู่ เกษมหรือเปล่า อ้าวหลวงปู่เกษมเขาก็เคยนะเคยทำนะ
<laughs>
อืมอืม
ถ้ามามีเมียอีสานเมื่อไหร่นะ
เออ
โดน
โดนตบหัวทิ่มเลยเนี่ย
<laughs> เหรอ
โอ้
จริง
แล้วทางด้านกระทรวงคณะวัฒนธรรมเนี่ยเขาว่ายังไง
โห
ข
เขาสรุปว่า
องเราตอนนี้ก็โอ้โหในสื่อออนไลน์นี่กำลังแบบวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็
นิ่งเฉยไม่ได้แล้ว ครับ
ค้านเป็นตัวหนังสือแต่น่าจะมีผู้ใหญ่ในวงการของเราเนี่ย
ต้องจัดการ
ครับ
เข้าไปเคลียร์แล้วแหละเพราะมองมันแล้วมันเหมือนกับว่าสื่อเนี่ยจะล้มศาสนาป่ะ
แล้ว อ่าฮะ อืมโอ้โหทำงั้นมันแรง
ล้มศาสนาพุทธป่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางด้านกรม วัฒนธรรมของเราต้องจัดการแล้วครับเพราะว่าคนไทยคนชาวพุทธของเราเนี่ยก็ทั่วโลกเหมือน
รับไม่
มี
กัน
ได้
หลายประเทศเนปาลอินเดีย
รับไม่ได้นะครับ เอาจริงๆคือบางทีอะสื่อทางพระที่ออกมาเนี่ยมันก็ตลกบ้างต้องตลบตะแลงแบบโกหกบ้างโดน
ไม่ยอมนะฮะ
คือหลอกประชาชนบ้างผมมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพวิดีโอซึ่ง หามาได้เขาบอกว่า
เอาดีๆมั่งเอาดีๆมาดู
เอาดีๆเลยนะ
เอาดีๆมาดูมั่ง
พระเนี่ย
ใจเสียเลยผมเนี่ยอะไร
บอกกับ ฆราวาสบอกว่า รู้จักภาษาเทพไหม
เอาดีๆ
ภาษาเทพเนี่ยเป็นยังไงดูภาษาเทพก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดู
มา
ภาษาเทพแล้วมาศึกษากันอีกทีหนึ่ง
นี่เข้าหาพระหาเจ้าต้องอย่างนี้
ฟังจากที่พูดภาษาเทพ เมื่อพูดนะให้พูดจากจิตที่เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วพอพูดแล้วอย่าจำในสิ่งที่พูดนะพูดภาษามันเป็นภาษาเหมือนกับภาษามั่วแต่ไม่มั่วมันมีพลังยิ่งพูดจิตโยมยิ่งเบายิ่งพูดดังๆยิ่งโยมจะไปได้เร็ว
อ่ะลองฟังดู
พูดไปพออาตมาหยุดโยมไปได้ไปเลยไม่ต้องรออาตมาเข้าใจไหมหลับตา พุทโธ พุทโธ
พุทโธ
อูมาสิกระ
ฮะ
ที่กันมากันนะชั่วฮับริหันสิกระ
ภาษาอะไร
ไม่เหมือนไม่เป็นไรเอาจากจิตของเราของใครของมันจะไม่เหมือนพระอาจารย์อย่าหัวร้อนนี่คือตัวเราเองต้องเอาตัวเองออกมา
ห้ามหัวเราะด้วย
หลับตาเอาใหม่พุทโธ พุทโธ อูมาสิกระ ที่กินมาเกชัวฮับเรียนเกสุเดงคิดขึ้นมาแล้วพูดออกมาเลยลูกอาเชนะก็สปริยสิกระ
ไม่เหมือนอันแรกเนาะเมื่อกี้
ทุกอย่างที่พูดออกมาถูกหมด
อันแรกโกคูมากิสดะ
ลองฟังดิ
เอาใหม่พุทโธ พุทโธ อูมาสิกระ ที่กันมันกันนี่ก็สอบปริหัตสุกระไปเลยพูดต่อเลยดังๆ ไปดังๆ ไปเลยเอา ไปเลยสิกนก็สอบเลยฮัสกระปริ
อะไร
ยิ่งพูดยิ่งเบาไปเลยลูก
อันนี้เป็นแนวทางสอนอะไรเนี่ย
เอาไปเลย
เขาบอกว่าให้สอนภาษาเทพ
ของใครของมันพูดไปเลยของใครอย่าไม่เหมือนกัน
เทพโพงาม
เอาองค์เองมา ยิ่งดังพลังยิ่งออกมา อันละหมุนไปเลยลูกนั่นแหละ นะยิสกเนมอสกนะยสกฮับยัน
อยากเห็นหน้าพระองค์ที่สอนนี่จังเลย
นั่นละไปเลยลูกยิ่งพูดยิ่งเบา
น่าจะใช่นะภาษาเทพเนี่ยมันแปลกเหลือเกิน
ดังๆ พลังได้ขึ้นมา
ตากล้องครับขอดูหน้าหน่อยครับ
ไปเลยลูก
นี่ถ้าแม่ผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมฮะ
สะกิดเลยอ่ะ
ยิ่งพูดยิ่งเบาเอาตัวเองออก
สะกิดว่า
แม่
มาเอาเองออกมา
กลับบ้าน ไปเถอะไปดูลิเกดีกว่า
<laughs> ภาษาเทพเนี่ยเป็นไปได้ยังไง้โอ้โห
โอ
แล้วยายสองคนนี่ก็ทนนั่งอยู่ได้
เอาทนขำไงคือมาหาพระองค์เนี้ยแล้วเขาบอกว่าเป็นพระที่สอนภาษาเทพเขาก็อยากจะรู้ว่าภาษาเทพเป็นยังไงก็เลยมานั่งขำดูว่าภาษาเทพเป็นยังไง
เออ อ่าอ่า อ่า เออ แล้วเขาก็อด
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็อดขำไม่ได้ด้วย
แล้วก็ขำไม่ได้เพราะว่าการพูดเนี่ยลักษณะผมก็พูดได้อามาโตมากตมากาโสมาดามาเดนมาดาครั้งที่สองไม่เหมือนละมาโตกามาโตสมาดามาดา
คือมั่วไปยังไงก็ได้เพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ไง
พระ พูดไปไง ทำไมมั่วขนาดนั้นอ่ะ
ไปตามฤทธิ์ตามเดชเลย
โอ้คนเนี่ยก็แปลกเหมือนกันนะหาวิธีหลอกชาวบ้านเข้าไปเรื่อยเฉยการที่จะเป็นพระเนี่ยแล้วจะมาบอกว่าตัวเองเป็นเทพเป็นอะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้นคนหลอกได้ก็อาจจะเป็นคุณป้าแต่งตัวเห็นบ้านนอกหรือหลอกได้แต่เดี๋ยวนี้บ้านนอกเขาเล่นโซเชียลมีเดียกันหมดทุกคนแล้ว
โอ้ย
ใช
บ้าน่ป้าผมนั่นอายุ90เล่น แคมฟ็อกด้วย
โอ้
โอ้นึก
เข้าห้อง 18บวกด้วย
โอ้โห
หัว
ไป
<laughs>
ดูอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
จะไปดูอะไรกัน
อะไรกันนักหนาเนี่ยปกติเราไม่อยากพูดเรื่องพระเนี่ยเพราะผมก็ศาสนาพุทธแต่จริงๆแล้วก็
โอ้ ใช่ แต่พระที่ดีพระที่ดีๆ
ไอ้ มี
มีแล้วก็เยอะ
เยอะครับมีเยอะ
ยกตัวอย่างสักอย่างสัก
พระที่ดีมีเยอะอะไรมั่งพระอะไร
อุ้ยพระที่ดีนี่ให้คำสอน ดีๆอย่างพระหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ย
แล้วพระอะไรอีก
ท่านที่ท่านจะท้าดวลไมค์เนี่ย
อ่าฮะ
คือท่านอยากจะคำว่าท้าตัวนี้หมายถึงว่าแบบท้าตีท้าต่อยท้าชกไม่ใช่นะ
ครับครับ
จะเป็นการเขาเรียกว่าโต้คาถาโต้เขาเรียก
โต้วาที
โต้วาทีเพื่อให้คนฟังเนี่ย
ครับ
ได้ความรู้ ได้ความรู้เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลด้วยเออ
ช่วย ช่วยทางด้านความคิด
ถูกต้องครับผม
น่าจะดีเป็นที่พักพิงทางด้านความคิด
เป็นให้ปรัชญาให้ความรู้
ครับครับ
เอางี้ดีกว่าที่เราพูดเรื่องนี้ก็คือว่าอยากถ่ายทอด
อือฮึ
ข่าวสารบ้านเมืองที่ในขณะนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องวงการพระสงฆ์ที่ทำ เสื่อมเสีย
อืม
ศาสนา
อืม
ครับ
หลายๆองค์เราไม่เอ่ยว่าใคร
เขาบอกว่าศาสนาไม่เสื่อมนะแต่คนน่ะเสื่อม
ก็ดู การกระทำของแต่ละองค์ก็แล้วกัน
อืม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 
ครับ
เมื่อก่อนมีใครยันตะโอ้โหมาสนามหลวงแห่กันไปใส่บาตรโอ้
อืม
อืม
โหนั่งแล้วราศีผ่องเหมือนพระพุทธเจ้า
โอ้โ
ครับ
โอ้โห
หยันตระ
รีบไปกันแต่มืดเลยหาข้า
จำได้จำได้
อ่าฮะ
วหาของไปใส่บาตรกันแล้วตอนหลังเป็นไง
อ่าฮะ
อืม
เรียบร้อย ยันตะนี่ใครจะใครอ่ะ
ผมว่าออนปวีนาออนปวีนาจำได้ไหม
บานเบะไปหมด
ฮะ
อะไรนะอะไร
เจ้าคุณอุดม
ไปวินนะ
เจ้าคุณอุดมอะไรพวกนั้นที่ว่า
อะไร
พระอะไรที่พระนิกรกับออนปวีณาโอ้โหเสื่อมกันมากเลย
พระอะไร เอ อนั่นแหละ โอ้ละเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวก็
นะฮะ แต่ผมว่าเนี่ยลักษณะเนี่ย
ลองไปย้อนดู
คนที่บวชเป็นพระตอนแรกเนี่ยมีจิตตั้งแน่วแน่
อืม
เพราะว่าการที่จะบวชพระเนี่ยต้องสละอะไรหมดทุกอย่าง
ถูกต้องต้องเอาออก
ใช่ไหมเหมือนสมเด็จพระพุทธเจ้าของเราใช่ไหมครับ
ครับ
จะสละอะไรหมดทุกอย่างแต่ทีเนี้ยการเข้ามาเป็นพระเสร็จแล้วเนี่ยรายได้เข้ามาเงินนะฮะเป็นสิ่งสำคัญมากเงินนี่แหละ ทรัพย์สินที่มันมีเยอะ มันก็ทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปได้ จริงไหมล่ะ
อำนาจมันใหญ่โตขนาดนั้นเหรอเงิน
อำนาจมันใหญ่เอาเงินมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ไปคุยเรื่องอื่นกันบ้างนะ
ไปคุยกับเรื่องอื่น
ไปคุย
มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกายมั้งไหม
โอ้ยผมมีข่าวดีจะแจ้งให้พี่น้องที่ชอบในวงการมวย
อืม ครับ
น้องตุ้มจำน้องตุ้มได้ไหม
นักมวย
นักมวย
นักมวยเกย์
นักมวยสองเพศ
เอ้ย
นักมวยประเภทสอง
เอาประเภทสอง
น้องตุ้มเขาจะกลับสู่สังเวียนแล้วนะ
สองเพศจะใส่กระจับยังไงวะนะ
เหรอ ก็ไม่รู้ก็อันหนึ่ง
คงใส่สามอันน่ะ ใส่ตรงนี้สองอันใส่ข้างล่างอีกอันหนึ่ง
เออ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 
น้องตุ้มเนี่ยจะคืนกับสังเวียนจะขึ้นชกไฟแรกเลยที่กาดสวนแก้วเชียงใหม่
ครับ
แพ้แพ้แพ้
เหรอเมื่อไหร่คิดว่าเมื่อไหร่
ก็
แพ้แพ้
เขาจะถ่ายทอดช่อง
รู้ได้ไงแพ้
11เนี่ยเร็วๆนี่แหละ
เหรอครับ
ครับผมจะถ่ายทอดช่อง
เป็น
11 เวลา 15.00 น.
สอง เป็นนักมวยกระเทยใช่ไหม
เป็นอาหารนักมวยสองเพศ
แพ้แพ้เชื่อดิ
ที่แพ้เรื่องอะไร
ผัวไม่มาเชียร์
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องเกี่ยวกับผัว
เอ้าเรามี
ใคร
แต่เป็นผลดี
ผัวจะมาอ่านข่าวเหรอ
แต่ผลดีสำหรับ ผู้ที่เป็นเกย์และก็เป็นทอมดี้นะครับที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเช้าประกาศแล้วว่ามีการชุมนุมกันเรื่องการแต่งงานนะครับที่สหรัฐอเมริกาบอกว่า
เออ
ตอนนี้อนุญาตแล้วให้แต่งงานแล้วก็มีสิทธิเท่าเทียมกันในเรื่องที่ว่าแต่งงานแล้วก็จะมีเงินบำเหน็จบำนาญเหมือนกับคู่สามีภรรยาชายหญิงนะครับดีใจสิทธิตอนนี้ได้สิทธิแล้ว
สิทธิ โอ้ไอ้พวกสิทธิไอ้
ฮะ
อ่าฮะ
พวกสิทธิอะไรต่างๆนี่นะ ปล่อยกันซะเหลือกำเหลือเกิน
ครับ
ตอนนี้นะครับต่างชาตินี่เต็มประเทศเลย
เออ
อือหือ
เขมรเป็นไง
เออ
เขมร
เมียนประ
เขมร
เออ
เขามีสิทธิอะไร
เขมรเป็นไง
เขมรก็เป็นชาวต่างชาติสักคนหนึ่ง
งามหน้าไหมเนี่ย
ก็เป็นเรียกว่าเพื่อนบ้านน่ะ
เป็นไง เออ
หนึ่งขอทานเต็มเมืองเลยไปนั่งบนสะพานลอย
เออ
ครับ
ไม่พูดไม่จาอุ้มเด็กด้วย
เออ
ส่วนใหญ่ไปถามนี่
ถามว่า
ที่ไม่พูดอะเพราะพูดไทยไม่ได้
อ๋อ
เขมร
ขอทาน
ล้วงกระเป๋าจับได้ที่สาวรีชัยไปไง
เออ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 
ทั้งแก๊งเลยที่ BTS อ่ะ
เออ
พูดไทยไม่ได้แต่ว่าล้วงกระเป๋าได้เหรอ
โอ้โหฝีมือสกัดชะกัน
โอ
ล้วงเล่นอะไรรู้ไหมของแพง
้ อะไรบ้างอะ
ไอทั้งนั้น
ไออะไร
โฟน
โอ้โห
แหม
แหมเล่นคำเล่นสำนวนพ่อคุณ
โอ้โหตาแก่เอ้ยแหมไอ
ทำเป็นวัยรุ่น
เราก็เรียกว่าเล่นยาไอโอ้ที่ทำไอ
เออ
เล่นของแพงหมดอะ
เออ
อ่า
และนู่นเลยที่เกาะล้าน
อืม
สองคนผัวเมีย ดูสิเห็นไหมแต่ละเรื่อง
ทำไมดูอะไรไปดูเขาทำอะไรกัน
โดนจับมาไงไปดูเลยว่าเขาทำได้ยังไงกับเด็กไทยเรา
อืม
โอ้โหครับ
แต่ก่อนนี้ไปทำงานอยู่ระยอง
ครับ
อือหือ
ไปตั้งแคมป์คนงานที่นั่น
อืม
ลูกของคนงานชาวเขมรเนี่ย
ครับ
ออกไปเล่นข้างนอกแคมป์
ครับ
ก็ไปรู้จักกับเด็ก ซึ่งเด็กคนนี้พ่อแม่แยกทางกัน
อ๋อ
อยู่กับยาย
อืมอืม
บอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่นอะไรนะไฟมันเนียง ดอกไม้ไฟ
อ๋อไฟพะเนียง
อืม
อ่า
มาดิครับเข้าไปในแคมป์คนงาน
อืม เด็กกับไฟเนาะ
เสร็จปุ๊บไม่มีของเล่นอย่างที่พูดไว้
ครับ
อืม
เด็กให้ปากคำตอนหลังก็จะกลับ พ่อแม่ของไอ้เด็กคนนั้นน่ะซึ่งเป็นชาวเขมรไม่ให้กลับ
ครับ อ้าว
จับกักขังไว้ แล้วย้ายแคมป์คนงานมาอยู่เกาะล้านกลางทะเล
โอ้โห
เอาไปเลี้ยงดูอย่างดี
ที่ บังคับให้ทำงานก่อสร้าง
เอา
ตำรวจ
เขมรบังคับเด็กไทยเนี่ยนะ
เขมรบังคับเด็กไทยให้ทำงานก่อสร้างเด็กอายุแค่11 ปีเท่านั้นเองอะ
เออ
เด็กคนไทย
แล้วเป็นยังไง
เขาตามหาสืบกันออกไปอยู่แคมป์คนงานนี้ไปอยู่ที่เกาะล้าน
โอ้
ตำรวจไปเลยครับไปเจอ2คนผัวเมียนั่งอยู่ในแคมป์คนงานตำรวจ
ครับ อืม
ไปถึงถามหาเด็ก พูดเลย
พูดว่าไง
ภาษาเทพ
ภาษาเขมร
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องกันภาษาเทพเออเขาพูดว่าไง
แหม ยุคนี้เทพมาบ่อย
นึกไม่ออก
เมนปาราปะสนมากันมันกันไหมแบบนี้เลยใช่ไหม
นึกไม่ออกว่าแหมแกมาไวพระองค์ตะกี้
โอ้ย
ไม่รู้แกพูดอะไรของแก
ก็คงจะมี
เออ
มวยปราม
ฉันมึนเลยเนี่ยมึ
วีโปรนอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้ง
แล้ว
นเราเคยเจอพระดีๆแล้วมาเจอพระประเภทนี้แล้วเรามึนไปหมดเลย
จะไป วกไปเรื่องพระเลยเอาเรื่องเด็กก่อนแล้วกัน
จริงๆแบบอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
อ่ะปะโตปะปะเซนปะโต
เออ
ปะเออ
เป๊ นั่นแหละเสร็จปุ๊บถามหาเด็กบอกโน่นอยู่ไซงาน
อืม
อ้าวเรียกมาถามสอบถามดูโดนหลอกมา
เออ
บอกว่าเด็กตามมา ถามไอ้หนูพูดได้11 ปีแล้วรู้เรื่อง
เอา เด็ก11 ปีนี่พูดได้แล้วเหรอ
เอาเด็กไทยเด็กไทย
นี่
เออ
5 ปีก็พูดแล้ว
เหรอ
ลูกฉัน2 ขวบครึ่งนี่เริ่มโอ้โหแย่งพูดเลยอะ
เออเหรอ แล้วลูกผมเลย19แล้วยัง
โอ้โห
ไม่พูดด้วย
อะไรนะ
ขอตังค์อย่างเดียวเลย
โอ้โห ตีมือให้หักเลย
แหม
เปลือง
เออ
นั่นแหละเสร็จปุ๊บเด็กก็เล่าให้ฟัง
เออ
ว่าเนี่ยตามนี้แหละก็คือตอนก่อนนี้แคมป์นี่ไปอยู่นู่นระยองนู่น
อ๋อ
ไป
อืม
แล้วก็ไปชวนมาแล้วมาอยู่ในแคมป์ก็พามาเกาะล้าน
อ๋อ
เออ
เรียบร้อยเลยขอดูวีซ่า
เจอไหม
ไม่มีหนังสือเดินทาง
ไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีเวลาแล้วไปต่อกันเบรกหน้ากันแล้วกันโอ้โหเขา
อือหือ
โดน
หลอกเด็กไทยมันเป็นไปได้ยังไง
3 ข้อหาหนัก
เออเขาบอกว่าจะมีเงินให้ใช้ มวยโปรนวี